รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ มองหารถเก๋งราคาประหยัดไปใช้นะคะ เมื่อก่อนก็รุ่นนี้แหละค่ะที่ได้รับความนิยมกันอย่างมาก ตอนนี้จะซื้อเก็บไว้สะสมก็ได้นะคะสำหรับท่านที่สะดวกค่ะ Honda Civic 3 ดอนะคะ 1.5 ปี 94 ค่ะ รถเก๋งกระจกไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อค ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเก๋ง 3 ดอก็ 3 ประตูนะคะทุกท่าน ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 49,000 บาทค่ะ ราคาตัดเงินสดนะคะ เกียร์ออโต้ เชื้อเพลิงดีเซลค่ะ ต้องเน้นตามสภาพด้วยนะคะ เพราะรถอายุเยอะแล้วค่ะ เครื่องเกียร์ยังขับได้ค่ะ เป็นรถบ้านพร้อมใช้ แอร์เย็น เอกสารเล่มมีพบนะคะ ต่อราคาหน้ารถได้นะคะ ไปดูตัวจริงกันก่อนค่ะ อยู่ที่บ้านค่ายจังหวัดระยอง ก่อนออกเดินทางท่านก็สามารถโทรนัดหมายนะคะ ติดต่อเซลล์ผู้ขายนะคะ ตามช่องทางที่แอดใส่ไว้ให้ตรงใต้คลิปนี้เลยนะคะ เพราะแอดเองก็ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ท่านได้รับชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ